อุ้ยรถบรรทุกคว่ำ ว้าวเดี๋ยวเรามาดูสิอะไรเสียหายหรือเปล่าเฮ้ย อุ้ยมีอะไรเนี่ยอุ้ยตุ๊กแก ว้าย จิ้งจกด้วยนี่จิ้งจกอยู่ในรถ อุ้ยตุ๊กแกทำไมมีจิ้งจกมีตุ๊กแกแบบนี้ล่ะ นี่มันตุ๊กแกนี่นะ นี่มันจิ้งจกนี่นะ เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย ไหนดูสิ ข้างไหนมีอะไรอีกหรือเปล่าเฮ้ยทำไมตุ๊กแกมันเยอะขนาดนี้ ว้ายตุ๊กแก ว้ายตุ๊กแก เฮ้ย ว้ายตุ๊กแกทำไมมันเยอะขนาดนี้รถบรรทุกตุ๊กแก